สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่าน มื้อนี้สบายดีฟาร์มก็มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่า มื้อนี้สิมาเว้าพี่น้องเรื่องการที่งัวนี่เป็นหยังคือเข้าคอกไวเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสบายดีฟาร์มมีความรู้เรื่องกับเรื่องงัวด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาติดตามกันเบิ่งว่างัวเฮานี่เป็นหยังคือเข้าคอกไวเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตอนแลงบ่ได้ไล่เข้าคอกเด้อจ้ะ เขาสิเข้าเองโดยอัตโนมัติ การที่เฮาสิกระตุ้นให้งัวเข้าคอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ บางท่านก็ยากยากเด้อพี่น้อง ได้ไล่สองคนสามคนเนาะ แต่คอกของเฮานี่มันอยู่ติดกันกับที่เฮาล้อมลวดไว้ คอกสิอยู่ติดกันพี่น้อง คอกเฮานี่ตอนเช้าปล่อยงัวออกไป ปล่อยออกไปข้างนอกเลยค่ะพี่น้อง ปล่อยออกไปให้เขาวิ่งวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก แล้วก็ตอนแลงเขาก็สิเข้ามาเอง หรือว่าตอนเที่ยงฮ้อนๆนี่เขาสิเข้ามากินน้ำเองเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเอาฟางใส่รางไว้ ตอนเช้าถึงตอนเที่ยงก็สิเอาฟางใส่ แล้วใส่คอกไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเด้อพี่น้อง อันเว้าอยู่นี่ก็คือเรื่องงัวเป็นสัตว์สิวกมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง งัวเป็นสัตว์ไวนี่ก็คือตอนนี้สบายดีฟาร์มก็ทำการส่งสมุนไพรให้พี่น้องหลายคนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หลายหลายค่ะพี่น้อง หลาย พี่น้องติดต่อมาหลาย ตอนนี้ก็ยายมนก็กำลังส่งเรื่อยๆเด้อค่ะ ส่งทุกมื้อทุกมื้อ ตอนนี้งัวเฮาอยู่ในคอกนี่ก็คือท้องเทิงเจ็ดตัวแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่มีงัวท้องแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ในคอกเฮานี่มันติดท้องหมดแล้ว ลูก 2 เดือนกว่านี่ติดท้องหมดแล้ว แล้วก็แม่สาวก็ติดท้องหมดแล้วค่ะ แม่สาว 16 เดือนก็ติดท้อง แล้วก็ตัวหนึ่งก็ 18 เดือนก็ติดท้องได้ 2 เดือนแล้ว เฮาก็สิพาไปเบิ่งคอกที่เฮาล้อมลวดไว้ข้างนอกพี่น้อง ข้างนอกนี่เฮาสิล้อมลวดไว้ แล้วก็งัวเขาก็สิออกไปสูดอากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ออกไปสูดอากาศข้างนอก แล้วก็รอเวลาที่ว่ามันร้อนก็สิเข้ามาพี่น้อง ร้อนเข้ามา แล้วก็เย็นก็พากันออกไปจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่าการที่สิกระตุ้นให้งัวเฮาเป็นสัตว์ไว เฮาก็สิมีปัจจัยหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่างัวเฮานี่เป็นสัตว์ยามใด หรือว่าเป็นหยังคือเป็นสัตว์ช้าหลังคลอด อันส่วนของสบายดีฟาร์มนี่ งัวเฮาคลอดลูกปุ๊บ เฮาสิให้กินสมุนไพรมื้อลุนปั๊บเลยพี่น้อง ให้กินหนึ่งซองหลังคลอด แล้วก็มื้อที่ 1 บ่ให้กินเด้อพี่น้อง มื้อที่ 2 ให้กินหนึ่งซอง มื้อที่ 2 หลังคลอด มื้อที่ 3 หลังคลอดให้กินหนึ่งซอง มื้อที่ 4 หลังคลอดให้กินหนึ่งซอง มันสิเป็นสามซองพอดีพี่น้อง เฮาก็มาผสมอาหาร ผสมพวกรำละเอียด ต้นกล้วย หญ้าเนเปียสับเฮานี่ล่ะ ผสมน้อยๆ เพื่อกระตุ้นให้เขากินสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ เขาสิได้เป็นสัตว์ไว ตอนนี้งัวเฮาก็รอเข้าคอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฮ้อน เพิ่นอยากเข้าคอก คันฮ้อนแล้วก็พากันอยากเข้าแต่คอกพี่น้องงัวน่ะ คันค่ำมานี่ก็บ่ได้เอิ้นเข้าคอกเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเว้าถึงเรื่องการที่งัวเป็นหยังคือเข้าคอกไวเนาะพี่น้องเนาะ งัวเฮาเข้าคอกไวนี่ ตอนแลงนี่ พี่น้องสังเกตว่าในคอกเฮานี่สิเป็นจั่งอิหยัง มันสิมีหญ้าพี่น้อง เฮาสิตัดหญ้าไว้ หญ้าในหรือหญ้าแพงโกลา หญ้าเนเปียที่เฮาบดก็ได้พี่น้อง เฮาเตรียมไว้ เขาก็สิเข้าล็อกของไผของมันเองค่ะ 5 โมงแลงมา เขาก็สิเข้าล็อกของไผของมันเองโดยอัตโนมัติ เฮาสิเฮ็ดไว้ให้ ตอนเช้าสิบ่ให้กินหญ้าพี่น้อง ให้กินแต่ฟาง เพราะว่าเฮาสิกระตุ้นให้งัวนี่เข้ามาคอกไวตอนแลง คือกันกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือคนเฮาคือกันพี่น้อง คนเฮาคันมีแนวจูงใจให้เข้ามาในบ้าน เฮาก็อยากเข้ามาในบ้าน เฮามีคนที่ฮักอยู่ในบ้าน เฮาก็อยากเข้ามาในบ้านแม่นบ่พี่น้อง คือกันกับงัว งัวนี่เขาสิห่วงเรื่องกิน เขาสิบ่มีเรื่องหยัง ถ้ามีหญ้าอยู่ในราง เขาก็สิอยากเข้ามาไวตอนแลง เขาก็สิฟ้าวเข้ามาโดยอัตโนมัติพี่น้อง โดยที่เฮาบ่ได้เอิ้น เพราะว่ามันมีแนวจูงใจคือหญ้า เขาสิได้กินนั่นกินนี่อยู่ในคอกแม่นบ่พี่น้อง เขาก็ฟ้าวเข้ามาโดยที่เฮาบ่ต้องว่าได้ไล่ เขาสิกระตุ้นเจ้าของนี่ คือกันกับเฮาที่เฮาไปล่ามอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน เฮาไปผูกเชือกไว้ แต่ว่าตอน 5 โมงแลง 5 โมงกว่าจะฮอด 6 โมงนี่ เขาสิเริ่มมีความกระตือรือร้นเด้พี่น้อง อยากเข้าคอกอย่างเดียว อยากเข้าคอกอย่างเดียว ก็คือสบายดีฟาร์มนี่กระตุ้นโดยการว่าให้กินหญ้าตอนแลง บ่ให้กินตอนเช้า เพราะถ้าให้กินตอนเช้าปุ๊บ งัวสิเป็นขี้คร้านพี่น้อง ตอนเช้านี่กินฟางอย่างเดียวกับน้ำ แล้วก็ตอนแลงสิใส่รางไว้ให้หมดเต็มเลยฟาง แล้วก็ที่สำคัญก็คือหญ้าเขียวพี่น้อง งัวที่ชอบหญ้าหลายที่สุด งัวที่ชอบหญ้าหลายกว่าฟาง เฮาก็เลยต้องเอาหญ้าไว้ตอนแลงเท่านั้น ทางสบายดีฟาร์มนี่สิกระตุ้นให้กินหญ้าตอนแลง เพราะว่าเป็นแรงจูงใจให้งัวเข้าคอก เขาก็สิเข้าโดยอัตโนมัตินี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ เข้าโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ไล่น่ะแหมพี่น้อง ปล่อยเชือก ปล่อยเชือกปุ๊บจากท่งไฮ่ท่งนาที่เฮาไปผูกนี่ สิพากันแล่นกระตือรือร้น พากันอยากเข้าคอกอย่างเดียว ค่ำมานี่ฮ้องอย่างเดียวพี่น้อง อยากเข้าคอก นี่แหละ การที่เฮาปล่อยเขาให้เขามีอิสระพี่น้อง งัวนี่ให้ปล่อยให้มีอิสระ เขาก็สิมีการกระตุ้นกลับสัตว์ไว แต่ว่าคันเขาบ่กลับสัตว์ไว เฮาก็มีสมุนไพรเพื่อกระตุ้นเขา งัวสาวนี่สบายดีฟาร์มให้กิน นั่นสมุนไพรเนี่ย ให้กินสามซองคือกัน ให้กินซองหนึ่ง ซองสอง ซองสามนี่ มื้อละซองเด้พี่น้อง บ่ให้กินครั้งเดียวเด้ สามซองนี่ หนึ่งชุดสามซอง ให้กินมื้อละซองเท่านั้นพี่น้อง นี่แหละที่งัวอยู่ในฟาร์มสบายดีนี่ เป็นหยังคือเป็นสัตว์ไว เป็นหยังคือท้องไว ก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณที่พี่น้องรับชมรับฟังหลายๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ